สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วครับมื้อนี้วันที่สิบหกเอ่อตุลาสองห้าหกแปดครับเป็นมื้อเลขออกนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นคลิปช่วงเช้าเลขบ่ทันออก เลขบ่ทันออกมื้อนี้แต่ว่าสิพาเบิ่งรถไถอยู่สองคัน เป็นรถที่เข้ามาใหม่ เป็นรถเข้ามาใหม่เนี่ยคือว่ารถบ่ได้เก็บงานเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่เอง เข้ามาฮอดเมื่อคืน สองคัน ที่สิมีเข้ามาให้เบิ่งนี่ อ่าอยากให้พี่น้องเบิ่งสภาพก่อน ว่าก่อนเก็บงานมันสิเป็นจั่งใด ก่อนเก็บงาน อันนี้ สิเป็นรถนาปัง พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็ว่าเอ่อ แม่นรถนา แม่นรถนาหรือรถไถ คำว่านาในรถในภาษารถรถไถ ในภาษารถไถ ก็คือนาปังที่ซึ่งมันสิส่งผล กับรถ ก็คือหนึ่ง ขามันมีสิเป็นสีดำแล้วก็สิเป็นหลุม ก็สิมีห้อยสนะห้อยสนิม ห้อยคราบสนิม คราบสนิมมาหมดนี่ล่ะ คราบดำคราบผุ รถคันนี้เป็นรถนาปัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิ่งล้อสังเกตจากล้อก็สิเป็นสีดำ คราบสนิม แต่คันนี้ถือว่ากลางๆยังบ่ถือว่าหนักปานใดเพราะหยัง ผมเคยเจอบางคัน น็อตพวกนี้บ่มีเหลี่ยมล่ะ พวกน็อตจั่งซี้นี่บ่มีเหลี่ยมเลยแบบผุไปหมดแบบผุแบบอันนี้น็อตยังเป็นเหลี่ยมอยู่แสดงว่า พอปัวได้อยู่ คันนี้ถือว่าบ่หนักปานใดถือว่ายังพอปัวได้อยู่ คือว่าล้างล้างล้างออกแล้วก็เฮ็ดสีใหม่ก็โอเคอยู่ ซึ่งมันได้มาราคาบ่สูง แต่ว่าสำหรับ สำหรับไอ้ ทำไมนะพี่น้อง ซื้อรถที่ว่าเก็บสีไปแล้วบางเทื่อมันก็บ่ได้รู้เนาะว่าเป็นรถนาปังจริงบ่ เขาเขาอาจสิบ่ได้บอกแต่ของทางเราเราต้องบอก คันนี้ก็สิเป็นราคาตามสภาพเด้อ แต่ว่าคันแม่นว่าบ่มีคนเอาในราคาตามสภาพผมก็ต้องเอาเข้าเก็บงาน ผมก็ต้องเอาเข้าเก็บงาน เดี๋ยว แจ็คไอ้ มารับสายลูกค้านะลูกค้าลูกค้าโทรมาหาเร็วๆเป้ง ครับครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ ส่วนคันหนึ่ง คันนี้ก็เป็นรถนาแต่เป็นรถนาแห้งเป็นรถนาบ้านอ่า โซนๆที่ว่าบ่เป็นนาปัง เนี่ยมันก็สิบ่มีคราบบ่มีไอ้ คราบของความผุอ่ะเบิ่งคันชัดเจน อันนี้สีสันเดิม อันนั้นก็คือผู้มีมีขาบขาบของความดำของกัน เป็นนาปังเนาะเบิ่งใบดันใส่กัน นั่นล่ะ คือว่านี่บางคนเขาเอ่ยว่ารถไฮเป็นรถนาแห้งอันนั้นเป็นรถนาน้ำคันนี้ก็เข้ามาใหม่คือกัน บ่ได้เก็บงานบ่ได้เก็บงาน รถบางบางบางคันเข้ามามันก็สิสภาพประมาณนี้ล่ะก่อนจะมาเก็บงานแต่ว่าสองคันที่ว่าเอาลงมาถ่ายคลิปให้มื้อนี้ให้เบิ่งมื้อนี้เพอราคามันบ่สูง คันนี้มา ดันดินหน้าอย่างเดียว เดี๋ยวสิลองลุยขี้ตมให้เบิ่งก่อนก่อนจะไปล้างจังได๋ก็ต้องเอาไปล้างอยู่แล้ว แต่ว่าก็เลยสิเอามาลองลุยขี้ตมให้เบิ่งลองกำลังเบิ่งเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้ส่ำนี้ซึ่งบางคนเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ด แบบว่าเครื่องตัดหญ้า เพิ่นสิซื้อเครื่องตัดหญ้าเพิ่ม มันบ่มีผานหลังเพิ่นก็บ่เอาบางคนก็บ่เอาดันดินหน้าอันนี้ก็เป็นตัวเลือกเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเลือก คันนี้ก็ราคาบ่สูงบ่แรงคือกันมีดันดินหน้ามีผานหลังสำหรับพี่น้องที่ว่า อยากได้แบบว่าราคาบ่สูงอ่ะสองคันนี้ไว้ให้พี่น้องพิจารณาครับอ่ะแจ็คมา คันนี้ยางหน้าเหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงล่างงามอยู่ครับท่อนคาร์บอนเคยตัดนะคันนี้เด้อท่อนคาร์บอนเคยตัดเกียร์บอนเคยเปิดแต่ยางหลังนี่หมดแล้ว ยางหลังนี่หมดแล้ว ด้านหลังซีลล้อข้างขวา ซีลล้อข้างขวาบอลเคยเปลี่ยน ฝาหายบอลเคยเปิด เอ่อ ข้างนี่เปลี่ยนแล้วซีลล้อข้างนี่เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวสิให้ทีมงานเพิ่นลองขับลองกำลังเบิ่งลองวิธีตมเบิ่ง อ่ะแจ้งเข้าไปท่านนี่ งานวนวนวิธีตมแล้วกะมาดันดินมันเบิ่ง ฟังเสียงคร่าวๆฟังดีเนี่ยครับ ฟังอย่างนี้ ครับ อันนี้ราคาวันเก็บงานให้เรากำลังมึงก่อนเอาเก็บไป ไอ้หัวมา พูดพูดกลางกลางให้ซะไอ้ไอ้ตั้งกล้องบ่ต้องตั้งกล้อง อันนี้เป็นสามหกเจ็ดพี รถ เบิ่ง อันนี้ฐานฐานไถบ่ทันได้ปรับ บอกว่าให้ให้เบิ่งให้เบิ่ง ฐานดันดินหนามันลงเลิกโพดไม่ยังสี่ที บอกว่าให้เตรียมรถเตรียมหยังแต่ว่าลุยขี้ตมได้ครับบ่มีควันบ่มีหยัง แสดงว่าขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้กำลังโอเค คันนี้ดังแน่นดิ คันนี้ดังแน่นดิ คันนี้เครื่องเครื่องเสียงนี่โอเคผ่าน วงน้ำครับ อันนี้น้ำกำลังร้อน น้ำผมมีฟองนะพี่น้องเด้อ โอเคผ่าน มาเบิ่งไอ้เบิ่ง เครื่องเดิมอยู่ อ่าไอ้ตรงนี้ครับ เครื่องครับ เอาโยกเบิ่ง ยังไง
แน่นครับ
อ่าแนนลูกหมากเป็นไง
แน่นครับ
อ่าลูกหมากแนนลูกปืนแนนลูกหมากแนน
แน่นครับ
อ่า
มากันแน่นครับ
คันนี้ทำไมนะพี่น้องเสียไปเก็บงานเอาเองสภาพนี่ สภาพนี่เด้อบ่มีผาหลังเด้อ ราคาอยู่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท มีเล่มทะเบียนพร้อมหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทแต่คำไม่น่าสิให้เก็บงานให้ อ่าคือยังไงผมก็ต้องเก็บงานอยู่แล้วคำไม่มีคนเอาบ่เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คหัวซึม เปลี่ยนของที่มันบ่ดีบ่งามยางลงยางหลังนี่เปลี่ยน มันก็สิอยู่อีกราคาหนึ่งถามว่าเบิ่งเวลามันเก็บงานแล้ว เอาราคาแค่เอาแค่ราคาที่แบบว่า เอ่อตอนนี้ไปก่อนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับได้ที่หนาอย่างเดียวมาทิ้งมา คันนั้นที่หนาขาหลัง อ่าขานั้นที่หนาใส่ได้ครับ ทำไมนะเทียบเครื่อง เครื่องคันนี้สีสีดีกว่า อ่า เสียงคือกับเขาใส่สปริงซิ่งมา เสียงลักษณะแบบเครื่องสั้นๆหอบๆสิ ลักษณะที่กับใส่สปริงซิ่งมา ไอ้บ่มีเด้อไอ้บ่มีน้ำดีอยู่ อ่าล้อหน้านี่มีหลวมแหน่ลูกหมากกันนิดนึง อ่าหลวมนิดนึงครับผมลูกหมากก็หลวมแหน่อยู่ คันนี้สภาพนี่ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเด้อ เครื่องบ่มีไอน้ำดีอยู่ ถ้าแม่นว่าสิซื้อเอาเครื่อง ซื้อเอาเครื่องเอาสภาพ อ่าโดย แบบว่าบ่ตีว่าสภาพมันมันบ่งามอ่ะ เอาไปเก็บงานเอาเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับแล้วดินหน้าผานหลังสภาพนี่เด้อต้องบอกไว้ก่อนสภาพนี่ ถ้าแม่นว่าบ่ทันมีคนเอาผมก็ต้องเอาเขาเก็บงานแต่มันสิอีกสี่ราคาหนึ่งคันแม่นเก็บงานแล้วมันก็สิประมาณนี้ มันก็สิดูดีขึ้นมานี่บ่ได้เฮ็ดสีเด้ ตามผมเมื่อกี้ ตอนขาดบอลเคยตัดเกียร์บอลเคยเปิด เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่ง อาจสิเป็น มือแรงบ่เดี๋ยวเบิ่งกัน มื้อนี้ฝากไว้แค่สองคันกันก็คือว่าตามสภาพ ตามสภาพนะพี่น้องเด้อ แอล สามหกศูนย์แปด สองคันนั่น เป็นตัวสองในกันทั้งสองรุ่นเออทั้งสองคันเป็นตัวสองเหมือนเพราะว่าเบิ่งจากไว้เบิ่งจากไอ้ชุดไปดัน ถ้าเป็นตัวแรกมันก็สิเป็นกองอีกแบบนึง เดี๋ยวสิเดี๋ยวเอาเขาไปล่าง คันแม่นอยากมักแล้วอยากให้เก็บงงเก็บงานให้หน่อยหลายปานใดก็โทรมาคุยกันโทรมาคุยกันเบิ่งว่าเออเฮ็ดสีให้แหน่เปลี่ยนยางให้แหน่อิหยังก็ค่อยมาคุยราคากันหรือว่าจะไปสภาพนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็อ่ามันแดดร้อนแล้วบ่ไหว เดี๋ยวสิขอตัวไปก่อน ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวมื้อแลงสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาอย่าเอาอย่านอนกอดกันยะ
จกบ่นั่นจกบ่นี่
ยะยะ นอนกอดแม่ยะ นอนกอดแม่เพิ่นยะ เพิ่นนอนกายแม่เพิ่นยะยาย เพิ่นนอนกายแม่เพิ่น